สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องอาเฮียแชร์ Channel นะครับวันนี้เฮียมา มีเรื่องนะครับจะมาแชร์นะครับก็คือตอนนี้นะครับเว็บ แอปพลิเคชันนะครับหรือว่าเว็บไซต์มังกรฟ้านะครับลอตเตอรี่ออนไลน์นะครับผมจัดโปรโมชั่นนะครับครบฉลองครบรอบหนึ่งปีนะครับมังกรฟ้านะครับฉลองครบรอบหนึ่งปีมอบรางวัลใหญ่ทั้งหมดรวมกว่าห้าล้านบาทนะครับเพียงซื้อนะครับลอตเตอรี่นะครับผ่านแอปพลิเคชันนะครับก็มีสิทธิ์ลุ้นสองสองต่อทุกคนนะฮะถ้าไม่อยากพลาดนะครับก็ลองคลิกเข้าไปดูนะครับมันก็จะเป็นเหมือนเอ่อเป็นแอปพลิเคชันนะครับหรือว่าเป็น ไลน์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะ ร่วมสนุกกันได้นะฮะเงื่อนไขกติกานะครับก็คือผู้มีสิทธิ์ร่วมกิจกรรมคือบุคคลทั่วไปนะฮะลูกค้าที่ดาวน์โหลดนะครับและติดตั้งแอปพลิเคชันนะครับมังกรฟ้าบนโทรศัพท์มือถือเคลื่อนที่ระบบ iOS หรือ Android นะครับ ของตนจากนั้นก็เข้าสู่แอปพลิเคชันลงทะเบียนนะครับก็จะมีการ โอ ที พี นะครับสกรอกหมายเลขเบอร์โทรศัพท์แล้วก็กรอกชื่ออย่างเงี้ยนะครับตามรายละเอียดที่ข้างกล่องนะฮะเวลากิจกรรมนะครับ วันที่สิบกันยาถึงสิบห้ากันยานะฮะก่อนเวลาวันที่สิบห้าเนี่ยก็คือก่อนเที่ยงนะครับผมบุคคลทั่วไปนะครับก็จะ ทำกติกาในข้อหนึ่งจะได้รับหนึ่งสิทธิ์ลุ้นนะฮะเมื่อครบกำหนดข้อหนึ่งนะฮะ บริษัทมังกรฟ้าจะพิมพ์ชื่อของผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมทั้งหมดนะครับมากองรวมกันเพื่อทำกิจกรรมจับรางวัลนะครับโดยจะมีการจับรางวัลหนึ่งครั้งวันที่สิบหกกันยาเวลาบ่ายสองโมงณสำนักงานใหญ่นะฮะรางวัลที่หนึ่งเป็น Toyota Camry นะครับผมก็รางวัลที่สองเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารางวัลที่สามเป็น Galaxy มือถือนะครับรางวัลที่สี่เป็นสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทนะครับรางวัลที่ห้าเป็น Galaxy Tab นะครับรางวัลที่หกเป็นสร้อยคอทองคำนะครับห้าสิบสตางค์นะครับเจ็ดคือสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งสลึงนะครับจำนวนหนึ่งร้อยรางวัลนะฮะรางวัลที่แปดเนี่ยนะครับเป็นเสื้อโปโลนี่อันนี้คือใครส่วนใหญ่น่าจะได้กันนะฮะถ้าเกิดว่า ร่วมสนุกกันนะครับส่วนรูปง่ายๆก็คือว่าตอนนี้นะครับแอปพลิเคชันนะครับหรือว่าเว็บไซต์ก็ตามนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะต้องซื้อผ่าน แอปนะครับจะจะได้ร่วมร่วมกิจกรรมแล้วก็ได้ลงทะเบียนนะครับว่า ว่าเราจะร่วมกิจกรรมของมังกรฟ้านะครับพูดง่ายๆคือเราซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์นะครับ กับทางแอปพลิเคชันนะครับมังกรฟ้านะฮะก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลนะครับแต่เราจะต้องลงทะเบียนแล้วก็ซื้อนะครับภายในวันที่สิบห้ากันยายนนะครับ เวลาเที่ยงตรงนะฮะถ้าเกิดว่าเราซื้อเกาะซื้อหลังบ่ายเที่ยงไปแล้วนะฮะเราก็จะไม่มีสิทธิ์ ร่วมสนุกนะครับในกิจกรรม ของมังครบ ลอตเตอรี่ออนไลน์นะครับมังกรฟ้านะครับฉลองครบรอบหนึ่งปีนะครับผมก็สำหรับคนที่สนใจนะฮะก็อย่าลืมไปโหลด Application นะครับหลังจากนั้นก็ลงทะเบียนแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่นะครับออนไลน์นะฮะก็จะยากอยู่ตรงที่ว่า เวลาซื้อเสร็จแล้วเนี่ยคุณจะต้องโอนเงินนะครับแล้วก็ส่งสลิปการโอนเงินเนี่ยให้กับทางไลน์หรือว่าทางร้านที่เป็นตัวแทนจำหน่ายนะฮะพอถ้าเราลงเสร็จเราเราเราซื้อเสร็จทำเรื่องในระบบว่าเราซื้อแล้วฮะเราต้องโอนเงินภายในสิบห้านาทีนะครับหรือว่าเวลาที่แต่ละเว็บกำหนดนะครับ พอเราโอนเสร็จปุ๊บแล้วส่งให้ทางร้านตรวจสอบนะฮะทางร้านเขาก็จะส่ง เอส เอ็ม เอส กลับมาว่าเออเราได้ซื้อไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ราคานะครับขายอยู่ที่ใบละแปดสิบนะฮะแต่ว่าค่าคิดค่าบริการยี่สิบบาทก็กลายเป็นว่าใบละร้อยนะครับผมก็สำหรับคนที่สนใจนะฮะไหนๆก็จะซื้อลอตเตอรี่อยู่แล้วนะครับก็อย่าลืมไปซื้อกันที่ มังกรฟ้านะครับ Application นะฮะมังกรฟ้านะครับผมก็จะได้มีสิทธิ์ลุ้นนะครับรางวัลนะครับผมก็สำหรับใครที่สนใจนะฮะก็เนี่ยเหลือไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วนะฮะลงทะเบียนลุ้นของรางวัลนะครับ Big Surprise ครบรอบหนึ่งปีนะครับก็สำหรับใครที่อยากจะร่วมสนุกซื้อนะครับ ลอตเตอรี่ละยังได้ลุ้นรางวัลสองต่ออีกนะครับก็อย่าลืมไปนะครับ ร่วมลงทะเบียนนะฮะแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่นะครับภายในวันที่สิบห้ากันยาก่อนเวลาเที่ยงนะครับผมครับยังไงก็วันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามจนจบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เฮียด้วยครับสวัสดีครับ